ต้อง กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมในช่องทีมงานสายล่าเมืองเหน่ออีกเช่นเคยนะครับ นี่เราก็จะพาเจ้างูสิงออกมาหาเฉลยอีกเช่นอีกเช่นเคยนะครับ เนี่ยผมขี่รถผ่านมา เห็นเสาต้นนี้นะครับ มีมีนกเกาะอยู่ผมก็เลย เอาเจ้างูสิงจะลองขึ้นดูนะครับ ว่าจะได้แต้มหรือไม่ ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พร้อมแล้วก็ ไป ชมเจ้างูซิ่งกันได้เลยครับ ว่าเขาจะจัดแต้มนี้ได้ไหม ไปเลยครับ เช้านี้เจ้างูซิ่งก็จัดเฉลยแต้มแรกได้แล้วนะครับ นี่ครับชมหน้าของเฉลยของเจ้างูซิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก น่าจะเป็นนกตัวเมียนะครับ ผมสังเกตแล้วดูน่าจะเป็นนกตัวเมีย พอดู หัวเขาเล็กมากเลยนะครับ ดูตัวเขาเล็กมาก ซี่ออกจากโทนแดงๆนะครับนกตัวนี้ การมันลุกเจ้างูสิง ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่ปิดเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกันนะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปขอบคุณครับ